นี่ค่ะคือรถคันที่เราจะไปเอาไปเปลี่ยนเป็นคันใหม่นะคะ เป็นเกียร์นั่นเองนะคะ นี่สภาพภายนอกนะคะ คือดูใหม่มาก นี่คือนางอยู่ในโรงจอดรถนะคะ นี่ นางอยู่ในโรงจอดรถนะคะ นี่ค่ะคือเสียงเครื่องเขาไม่มีอะไรเสียหายเลยนะคะทุกคน เป็นรถที่ดีมาก เป็นรถที่ใช้งานได้ดีมากเลยนะคะ นี่เขาก็ถอยออก นี่ค่ะ นี่คือรถคันเก่าของครอบครัวปุ้ยเนาะ นี่ค่ะ นี่ สวยงามค่ะ นี่
This is the last day I'll be driving my car. I'm getting a new one now. I'm upgrading. I've had it for 3 years. Time to get something a little bit more high tech. I'll miss this baby. It's done well for me.
คุณรู้สึกยังไงบ้าง คุณรู้สึกยังไงที่รถคันนี้จะไม่อยู่กับเราแล้ว
เสียใจไม่มีปัญหามีรถใหม่
โอเค
แฟนมีความสุขด้วย
<laughs>
เด็กๆมีความสุขด้วย
นี่ โอเคค่ะ นี่คือรถคันนี้ไม่เคยมีปัญหาเลยนะคะ รถคันนี้คือทุกอย่างดีมาก แต่ทางบ้านอยากเปลี่ยนนะคะ คืออัปเกรดนั่นเองค่ะ นี่ โอเคค่ะ คลิปนี้ปุ้ยขอตัวก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ